ก็สวัสดีค่ะแม่บ้านบ้านๆนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้นะคะแม่บ้านก็จะพาเพื่อนๆมาปรุงเครื่องปลูกนะคะแล้วก็ที่เห็นนี้นะคะก็คือหินภูเขาไฟที่แม่บ้านไปเก็บมาจากทะเลนะคะแม่บ้านเก็บเองเลยนะคะในทะเลที่หาดพีเอ็มวาย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปลูกนะคะมาดูว่าร่วนซุยร่วนซุยมากแค่ไหน อ่าอันนี้ก็คือหินภูเขาไฟที่เราไปเก็บมานะคะหินภูเขาไฟ เนาะสำหรับทำเครื่องปลูกนะคะแม่บ้านก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วย นะคะใส่ปุ๋ยเห็นไหมคะจะสังเกตปุ๋ยเนาะแม่บ้านก็จะใช้กับกวักพระพรหมด้วยนะคะแล้วก็ กวักมรกตดำ อ่ะอันนี้ก็คือหินภูเขาไฟที่แม่บ้านไปเก็บมามันก็จะมีเศษ ใบมงใบไม้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะใช้ได้นะเราใช้ได้นะคะ อืมนี่หินภูเขาไฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยอันนี้ก็คือแม่บ้านจะเปลี่ยนกระถางนะคะถ้าเปลี่ยนกระถางแม่บ้านก็จะใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยเข้าไปในเครื่องปลูกด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดชำเนี่ยแม่บ้านไม่ใช้ อันนี้เป็นดินที่คุณพ่อบ้านหมักนะคะดินที่คุณพ่อบ้านหมักนี่ค่ะแม่บ้านก็จะมาผสมด้วย เปลี่ยนกระถางใส่ดินได้นะคะแต่ชำถ้าชำนี่แม่บ้านไม่ใส่ไม่ใส่ดินนะไม่ใส่ดินเลย อ่าอันนี้ก็เป็นเปลือกไข่เปลือกไข่บดค่ะอ่าเปลือกไข่บดแม่บ้านเอาไปคั่วเรียบร้อยนะคะเปลือกไข่ที่เรากินจากบ้านเรือนเราเนี่ยแหละค่ะ อืมแม่บ้านบดแล้วก็ไปคั่ว นะคะ อ่าอันนี้ก็คือส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะแม่บ้านก็จะผสมให้เข้ากัน แค่นี้นะคะนี่ อ่าอันนี้แม่บ้านลืมนะคะอ่าอันนี้เป็นใบ อ่าอะไรนะใบมะขามใบมะขามแห้งนะคะใบมะขามแห้งเนาะแม่บ้านก็ไปเก็บมาตามใต้ต้นมะขามเนี่ยแหละค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องปลูกที่พร้อมพร้อมใช้นะคะก็เปลี่ยนกระถาง ตอนนี้ฝนตกบ่อยนะคะเครื่องปลูกของเราจะต้องแบบ ร่วนซุยนะคะ ร่วนให้มากๆโปร่งให้มากๆเลยค่ะโปร่งโปร่งๆเลยค่ะ อืมนี่นะคะ โปร่งๆเลย อ่าอันนี้นะคะแม่บ้านก็จะพาไปดูที่แปลงที่ปลูกนะคะ แปลงที่ปลูกที่แม่บ้านใช้เครื่องปลูกอันนี้นะคะหาเพื่อนๆมาดู เห็นไหมคะใบเขาใหญ่ๆแบบนี้เลยสวยนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะนี่อ่า เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูหน่อดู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 ถ่ายโอ้โหโอ้โห เจอย่างแม่บ้านเลย นี่นะคะอันนี้ใบตั้งต้นเขานะคะใบตั้งต้นเนาะ อ่ะพอมาลงแปลงลงเครื่องปลูกค่ะดูใบเขาค่ะใบเขาใหญ่ขึ้นนะคะก็คือแสดงถึงว่ารากเขาเดินดีนี่อันนี้เป็นใบเขียวใบเขียวของเขานี่ถ้าเขามีใบเขียวใบอะไรติดมานี่ดีนะแม่บ้านชอบนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เขาโตเร็วเนาะเขาแข็งแรงนะคะดูใบ สวยอ่ะอันนี้มาดูหน่อค่ะดูหน่อดูหน่ออ่าอันนี้ก็คือหน่อหน่อนี้ก็คือด่างสวยค่ะ นะคะ นี่เดี๋ยวแม่บ้านจะแยกแล้ว เดี๋ยวรออีกใบหนึ่งก่อนให้มันมีสามใบก่อน อ่า อันนี้ก็คือแม่พันธุ์ชุดใหม่ที่แม่บ้านเพิ่งลงไปนะคะ อ่ะ เพิ่งลงไป ลงไปในกระบะไปเลยนะคะ รอบนี้แม่บ้านลงในกระบะไปเลย อ่ะ แล้วมาดูเครื่องปลูก อืม ต้นมะขามยังอยู่เลยเนี่ยค่ะ หัวมะขามเนี่ย ก็นี่นะคะ นี่ก็ร่วนซุยแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่ ก็ ก็แบบนี้เลย โปร่งแบบนี้เลยนะคะ รดน้ำก็คือรดลงไปฟึบ เขาก็ไหลออกสู่ก้นกระถางหมดเลยนะ อืม ช่วงนี้แม่บ้านดูหน่อ ดูหน่อนะ ดูหน่อ อืม ดูหน่อ อ่า อีกแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือดู ใบเขามีเสียเนาะ เขาโดนฝนบ่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็ดู ก็ร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ อืม นี่ค่ะ นี่ ดูใบเขา ดูหน่อ นะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็แม่บ้านก็ใช้เครื่องปลูกอันนี้แหละค่ะ ก็เปลี่ยนไปตาม เอ่อ ฤดูกาลเนาะ เปลี่ยนไปตามไอ้นี่นะ อืม นี่ค่ะ ดู ก็ร่วนแบบนี้เลย ไม่แน่นไม่อะไรเลยนะคะ เนาะ เครื่องปลูกแน่นๆบางทีต้นมันแคะแกนนะ มันจะไม่ค่อยโตนะเพื่อนๆ อืม เนี่ย มีบางต้นที่แม่บ้านจะต้องรื้อออกละ ถ้ามันหลุดเขียวหลุดอะไรอย่างเงี้ย และไม่ให้หน่อด่างละ แม่บ้านก็จะรื้อออกนะคะ แล้วก็จะลงต้นใหม่นะคะ เพื่อนๆ อืม โอเคค่ะ นี่ก็พาเพื่อนๆชมนะคะ ชมต้นแม่เนาะ อืม เดี๋ยวเรากลับไปที่เครื่องปลูก อ่ะ ตอนนี้เราก็มา มาผสมเครื่องปลูกของเราให้มันเข้ากันนี่นะคะ เข้ากัน เนาะ เราแม่บ้านก็คือจะเปลี่ยนกระถางนะคะ อืม นี่ก็ผสม ผสม ผสมให้เข้ากันเพื่อนๆนะคะ ผสมให้เข้ากันเนาะ อ่า อันนี้ก็คือต้นที่แม่บ้านจะเปลี่ยนกระถางวันนี้นะคะ นี่ดู ก็สวยนะคะ ช่วงนี้มันอบแล้วมัน มันยากอยู่เนาะ ใบมันเสียนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ใบมันเสียแต่ใบใหม่มันมาก็สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านเปลี่ยนกระถางเนี่ยเขาก็สวย เขาก็สวยเลยนะคะ อืม นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ นี่เนาะ เชื้อด่างเขาก็ดีนะ เนี่ยเขาก็ด่างทุกใบนะคะ ใบใหม่เขาก็คือมาด่างสวยแหละนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้ใหม่หมดเลยวันนี้ นี่ อ่า ต้นนี้ อ่า ใบล่าสุดมาก็คือด่างแล้วนะคะ ด่างสวยด้วยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เนาะ นู่นกวักมรกตดำด้วย แม่บ้านไม่ได้ดูมันเลย ก็เลยจะไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางแล้วเดี๋ยวก็สวยละนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ